บ่าวเตียงก็ได้โอน
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยนำนะครับ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่นะครับ บ่ว่าสิเป็น FC ของบ่าวเตียงทองนำนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องครับ ก็
ซ่อยอาหารการ
อนุโมทนาบุญนำบ่าวเตียงทองนำเด้อครับผมนะครับ ที่ล่าสุดนะครับ บ่าวเตียงทองเพิ่นได้โอนเงินไปซ่อยเหลือพี่น้องนะครับ ผู้อพยพนะครับ หนีจากชายแดนนะครับ ที่ถูกทหารเขมรยิงปืนใหญ่
เป็นเรื่องเร่งด่วน
ข้ามมาฝั่งไทยนะครับ จนได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งเสียชีวิตนำ แล้วก็ทหารไทยนะครับ บ่าวเตียงทองเพิ่นก็ได้โอนเงิน 5,000 บาทไปซ่อยเหลือนะครับ โอนเงินเข้ามูลนิธิของคุณกันจอมพลังนะครับพี่น้องครับ จริงๆ แล้วบ่าวเตียงทองเพิ่นก็
เงิน 5,000 บาทนี่มันก็น้อย
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนี่แหละพี่น้องครับ แต่ว่าคือแบบว่า
เพราะว่าเพื่อเฮาสิ
ผู้อพยพนะเพิ่นบ่ได้อยู่หม่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แบบอพยพเข้ามาอยู่แบบอีกหม่องหนึ่งนะ ก็เลยบ่าวเตียงทองเพิ่นก็เลยบ่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ เพิ่นก็เลยโอนเป็นเงินไปซ่อยเหลือแทนนะครับ 5,000 บาทครับพี่น้องครับ ก็อนุโมทนาบุญนำอ้ายเพิ่นนำนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ 5,000 บาทนะครับ สำหรับคนบ่มีนี่ก็หลายเด้พี่น้องครับ แต่สำหรับคนมีนี่ก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็ดีใจนำบ่าวเตียงทองนำนะครับพี่น้องครับ ที่เพิ่นซ่อยเหลือ ได้ซ่อยเหลือพี่น้องฝั่งไทยครับ น้ำใจส่ำนี้ก็ถือว่าล้นเหลือแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ล้นเหลืออีหลีอีหลอครับพี่น้องครับ สำหรับคนบ่มีเด้พี่น้องครับ กะนี่แหละครับพี่น้องครับ คือบ่าวเตียงทองมันกะเนาะ แบบคือเพิ่นแบบดีอีหลีนะครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเพิ่นกะซ่อยเหลือแบบบ่ต้องคิดหยังหลายนะพี่น้องครับ นะครับ กะอนุโมทนาบุญนำอ้ายเพิ่นหลายๆ ครับ นะครับ ถ้าเว้าว่าเปรียบเทียบว่าคนที่มันบ่ซ่อยเหลือก็มีหลายครับพี่น้องครับ มีแต่แบบเว้าแต่ผู้อื่น เว้าแต่ผู้อื่น นินทาแต่ผู้อื่นนะพี่น้องครับ เว้าแต่ผู้อื่น นินทาแต่ผู้อื่น แต่ว่าบ่ได้ซ่อยเหลืออิหยังก็หลายครับพี่น้องครับ ก็หลาย แต่บางคนก็ซ่อยหลาย บางคนก็มีแต่เว้าซื่อๆ นะครับพี่น้อง มีแต่เว้าซื่อๆ นะครับ มีแต่เว้าซื่อๆ บ่ซ่อยเหลืออิหยังนะครับ มีแต่แบบเว้าใส่ร้ายผู้อื่น เว้าแบบเสียดสีผู้อื่นนะครับ แต่การที่คิดว่าสิซ่อยเหลือผู้อื่นนี่บ่มีเลยนะครับ แต่บ่าวเตียงนี่เพิ่นบ่เว้าไผ บ่เว้าเสียดสีผู้ใด บ่ว่าให้ผู้ใด บ่ว่าผู้นั้นดี บ่ว่าผู้นั้นร้ายนะครับ ซ่อยเหลืออย่างเดียวนะครับ นะ ยกตัวอย่างคือเพิ่นซ่อยเหลือ เอื้อยบัวคำ อ้ายอาจจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้หวังผลอิหยังพี่น้องครับ บ่ได้หวังผลอิหยังเลย มีแต่เพิ่นซ่อยเหลืออย่างเดียวนะครับ แต่พอสุดท้ายแล้วมันมีปัญหากันนะครับพี่น้องครับ นะครับ ก็เลยเพิ่นก็ได้จบไปนะครับพี่น้องครับ ก็อนุโมทนาบุญนำอ้ายเพิ่นนำนะครับ นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมีคลิปนะครับพี่น้องครับ มีคลิปสิมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ว่าบ่าวเตียงทองนี่ เพิ่นเว้าจั่งใดแหน่นะครับ เพิ่นได้ซ่อยเหลือจักบาทนะครับ เดี๋ยวไปฟังจากปากอ้ายเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าอ้ายเพิ่นเว้าจั่งใดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกันนะครับ ก็ขออนุญาตบ่าวเตียงทองนะครับ ขออนุญาต FC บ่าวเตียงทองนำนะครับ ขอนำเอาคลิปนี้มารีแอคชั่นสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ ก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนำนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกันครับพี่น้องครับ ไปนะครับ
บ่าวเตียงก็ได้โอนเข้ามูลนิธิ 5,000 บาท ก็เพิ่นสิไปเฮ็ดแนวใดก็สุดแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็จุดประสงค์ก็อยากซ่อยพี่น้องชาวไทยหั้นแหละ แต่บ่าวเตียงก็ได้ตั้งจิตไว้ว่าอยากซ่อยอาหารการกินให้กับพี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบ ที่อพยพเนาะ เพราะว่าจากเฮือนจากซานบ้านช่องไปอยู่ศูนย์พักพิง และบัดนี้ก็แน่นอน มันเป็นเรื่องเร่งด่วนหั้นนะพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องเร่งด่วนแหละ บ่มีไผสิได้เตรียมผ้าเตรียมของ ฮุบข้าวฮุบของไปได้แบบเต็มที่อะ มันเป็นไปบ่ได้ อย่างมากก็เอาหิ้วใส่ถุงเล็กๆน้อยๆ บ่าวเตียงก็อยากซ่อย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินอันนิดหน่อยเล็กน้อย สำหรับเทียบแต่ผู้มีเงินมีคำแล้ว เงิน 5,000 บาทนี่มันก็น้อยแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับบ่าวเตียงก็กับครอบครัวมันก็หลายเติบ เพราะว่าเพื่อเฮาสิหามาได้